สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับรายการ EASYDAY นะครับผมจังหวะนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เวลาก็จะสามทุ่มครึ่งแล้วนะฮะจังหวะนี้ โอ้ยง่วงแป๊บไม่ใช่ละ โอเคครับผม วันนี้เราจะ Reaction เอ็ม วี ของวง FriendZoneIdol นั่นเอง ซึ่งตอนเช้าไม่ก็เปิดเปิดสกสอบมาแล้ว เรามีมาฟังเพลง Reaction กันครับจังหวะนี้ อืม โอเค มา มาลองดูซิว่าเพลงของเขาจะเป็นแนวยังไง หรือว่า เนื้อเพลงจังหวะเพลงเป็นยังไง มา มารอกัน มารับชมกันได้เลย ได้ลุก มา พร้อมแล้ว แล้ว อะไรครับเนี่ย ความหน้าแดงมาเกิดอะไรครับจังหวะนี้ <laughs> เอ้ยพี่เหมยพี่เอาเอาหัวใจไปเลย
เธอเธอนี้เป็นอะไรทำไมหน้าแดงจังเลยชวนคุยก็ทำเฉยเมยอย่างกับคนไม่เคยรู้จักกันทำไมช่อดอกไม้มีคนรู้ใจเมื่อไรกันเป็นใครทำไมไม่บอกฉัน
<laughs> ไอ้ลงข้าใหม่ โอ้ยตายแป๊บ อ่ะ พาเทลนะบอกก่อนพาเทลมาเต็ม จังหวะเพลงดีจังหวะเพลงดี โอ้ยสองคนนี้มาตายแป๊บ
เพื่อนกันเขาไม่มีความลับหรอก
อยากบอกเธอให้รู้ว่าดูดูไปเธอก็น่ารักดีนะ อยากถามเธออีกทีในใจตอนนี้ไม่มีใครใช่ปะ
พี่มาปางยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยโดนพี่มาปางอะ
อยากจะรู้จริงๆถ้าบอกตอนนี้มันจะเร็วไปไหมนะ แต่ก็ดูออกว่าเธอก็ชอบฉันเหมือนกันใช่ไหม
แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ
หน้าแดงปะ
ขอบคุณนะที่เธอคิดถึงกันทุกวันและขอบคุณนะที่เป็นคนนั้นที่คอย
เอียงวะ
take care ขอบคุณนะแต่อยากบอกเธอตรงนี้ให้แฟร์ๆขอบคุณที่ดูแลและคุณเพื่อนเธอ
อือหือ เหมือนไปที่ติดใครเข้ามา
of my friend zone
อ่ะ เริ่มเสียอาการแล้วจังหวะนี้เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยทำไมนะทำไมก็ไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยที่ทำไปไม่เคยคิดอะไรจริงๆนะไม่ได้อ่อย
ไอ้นิวมา พี่เบลเอาไปเลย
ทำเป็นว่าไม่เสียใจ แต่ก็แอบนั่งใจลอยๆ เป็นเพื่อนกันเถอะนะคนดี Always be my good
Good boy.
อยากบอกเธอให้รู้ว่าดูดูไปเธอก็น่ารักดีนะ อยากถามเธออีกทีเพื่อนกันแบบนี้มันก็ดีแล้วใช่ปะ
เริ่มสบตาไม่ไหวเริ่มสบตาไม่ไหวแล้ว
ขอกอดเธอ สักทีโอ้มาคนดีแอบแอบ sorry นะแต่ก็ดู
เยี่ยมพี่เหมยนี่โคตรน่ารักเลยอ่ะพูดตรงๆ ไม่ไหวแล้ว
ออกว่าเธอก็คงโอเคอยู่แล้วใช่ไหม
ขอบคุณนะที่เธอคิดถึงกันทุกวันและขอบคุณนะที่เป็นคนนั้นที่คอย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
take care ขอบคุณนะ
แต่ละคนออร่ามาเต็มเลยครับจังหวะนี้
ก็อยากบอกเธอตรงนี้ให้แฟร์ๆขอบคุณที่ดูแลนะคุณเพื่อนแท้ of my friend zone
โอ้ยพี่เบล ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยแต่ชุด เอ็ม วี มาเต็มแล้วบอกก่อน
ขอบคุณนะที่เธอคิดถึงกันทุกวันและขอบคุณนะที่เป็นคนนั้นที่คอย
ไอ้
take care
เป็น center ป่ะเราอ่ะ
ขอบคุณนะ ก็อยากบอกเธอตรงนี้ให้แฟร์ๆขอบคุณที่ดูแลนะเพื่อนที่ดีที่สุดขอบคุณนะที่คอยปลอบฉันในวันที่มีน้ำตาขอบคุณนะที่คอยมาหาเวลาฉันไม่มีใครก็ไม่รู้ว่าความผิดหวังจะทำร้ายเธอเท่าไรถ้าไม่ว่าอะไรอยู่กับฉันได้ไหม In my friend zone
โอ้ยเสียอาการแล้วจังหวะนี้มาเพลงจบแล้วมา มารีวิวกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงตอนนี้คือเฮ้ยเขินแล้วเนี่ย โอเคครับผมมาถึงช่วงรีวิวกันแล้วนะฮะสำหรับเพลงของ FriendZone Idol ก็คือเท่าที่ดูเพลงทำนองการแต่งกายการแพนกล้องอะไรทุกอย่างแล้วก็ ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยได้ข่าวว่าอืม โอ้ยแต่ละคนถ้าใครสังเกตในคลิปเมื่อกี้เนี่ยที่ทำ reaction คือแบบ เฮ้ยสบตาไปมองขวามองซ้ายมองบนมองล่างโอเคบ้างกดไลค์บ้างอือเสียอาการเลยครับจังหวะนี้บอกตัวเองนะ <laughs> โอเคสำหรับ ชุดก็คือมันเป็นธีมแบบ พาสเทลสดใสน่ารักอะไรประมาณเนี้ยส่วนทำนองเพลงก็สื่อถึงอารมณ์เหมือน Friend Zone นะนี่ไปเอาเพลงจาก Friend ไม่ใช่นี่ไปเอาเพลงจากหนังเรื่อง Friend Zone มามาบังคับเนี่ยผมแอบถามหน่อย <laughs> อันนี้แซวแซวแซวแต่ว่าเรื่องทำนองเพลงเรื่องจังหวะเพลงคือโอเคนะชอบฟังหายเครียดเลย ก็ ส่วน โทษทีส่วนสำหรับคะแนนนะครับผมตอนนี้ก็ผมให้ที่เก้าเต็มสิบ มันถ้าพูดตรงๆมันถ้าขาดอีกคะแนนเดียวมันแค่เรื่องการแพนกล้องนิดหน่อย ถ้าถ้าแบบจะเรียกว่าไงคือ ถ้าแพนกล้องจะช้าไปอีกสักนิดหนึ่งหรือไม่ก็ตัด slow motion อ่ะ อันนี้ผมให้เพิ่มอีกหนึ่งคะแนนเลย แต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบตัดเร็วไปสักนิดนึง อันนี้ฝากแก้ไขด้วยนะครับ จังหวะนี้ โอเคครับผม เฮ้ยเขิน ผมไม่กล้าสบตากล้องเลยครับจังหวะเนี้ยคือแบบพี่รวมเอ้ยน้องรวมข้าวพี่เบลโดยเฉพาะพี่เหมยลี่อ่ะอืมท่านี้คือผมตายเลยครับจังหวะเนี้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเขิน บอกเลยนะ photo set มาเมื่อไหร่เต็มล่าเต็มล่าเอเออาร์เลยเต็มงบรอเลยครับจังหวะนี้ผมพูดตรงๆเลย โอเคมา ต้องจบคลิปแล้วสินะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็บอกมาในใต้คลิปได้เลยเดี๋ยว จะไปทำคลิปตามคำขอเลยเลยเดี๋ยวจัดให้ บอกเลยช่วงนี้ โควิด สิบเก้า Work from home study from home and thinking content from home ไปยาวๆเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เธอเธอวันนี้เป็นอะไร ทำไมหน้าแดงจังเลย ชวนคุยก็ทำเฉยเมยอย่างกับคนไม่เคยรู้จักกัน
ทำไมมีช่อดอกไม้มีคนรู้ใจเมื่อไรกันเป็นใครทำไมไม่บอกฉันเพื่อนกันเขาไม่มีความลับหรอก
อยากบอกเธอให้รู้ว่าดูดูไปเธอก็น่ารักดีนะ อยากถามเธออีกทีในใจ